พี่คะ พี่จะไปไหนอะคะ เฮ้ยนี่จะทำอะไรอะ
ขออนุญาตครับ
ครับ
เอารถเปล่าเหรอเนี่ย
พอดีกำลังจะกลับบ้านนะครับก็เลยไม่ได้รับผู้โดยสาร
ขอบคุณมากนะครับที่ให้ความร่วมมือ
ครับครับ
อ่ะเดี๋ยว นั่นน่ะ รูปน่ะมันมัวนะ เดี๋ยวผู้โดยสารเขาจะร้องเรียนเอายังไงปรับปรุงด้วยนะครับ
ครับเดี๋ยวผมจะรีบเปลี่ยนฮะ
เชิญครับ
ถ้ามีผู้ชายชื่อศิวาอยู่ด้วย มึงห้ามทำอะไรนะ นั่นลูกชายกู
ศิวา เขาห้ามกูฆ่ามึง แต่มึงแฝงหาเรื่องตายเองไอ้ศิวา หยุดวางมาลง
นี่คุณ ไป
เฝ้าตามหาว่ารักของฉันอยู่ที่ไหน เพียงมาเติมให้เต็มหัวใจ มันเหงาและไม่มีใครมันนานแสนนาน ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ฉันไม่รู้ว่าฉันจะใช้ชีวิตที่เหลือยังไง
คุณไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหม ไม่เป็นไรใช่ไหมอะฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษ
คุณกลัวมากใช่ไหม
เป็นวงกลมวงเดิมที่เริ่มจะช้าลงเป็นวงกลมส่วนเซและใกล้จะสิ้นแรง
ไปเถอะ กลับบ้านเรากัน
ฝืนทน ต่อไปไม่ไหว เพียงเดียวดายในใจก็ยังพลัำเพลออยู่คิดถึงเสี้ยวที่ขาดหาย ถอนใจ ล้มลงลำพัง เหมือนกับใจของฉัน มีแค่คืนและวันที่ว่างเปล่า ตั้งแต่เธอ จากฉันไป
BUGABOO อินเตอร์